สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานะนะครับ มาทำอะไรอะไรที่สนุกกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพานานะนะครับ มาทดสอบอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมม นะครับ สำหรับเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมนะครับเป็นรถ Isuzu All New D-Max 2.5 VGS ปี 2012 นะครับ รถคันนี้นะครับมีการอัปเกรดนะครับด้วยการอุด EGR นะครับ แบบ 2 ฝั่งนะครับก็คือแบบเต็มระบบเลยนะครับ และก็ทำการ อุดแบบถอดท่อ EGR cooler ทิ้งนะครับ เพื่อลดภาระของระบบน้ำหรือว่าลดภาระของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ และก็รถคันนี้นะครับได้ทำการตกแต่งภายนอกนะครับ โดยการยกสูงขึ้นนะครับ และก็ล้อเป็นแบบAT นะครับ เป็นของ BF Goodrich Go 2 นะครับ สเปคก็ 265/65 R18 และก็ ตัวล้อแม็กนี่เป็นขอบ 18 นะครับของ Ray นะครับ Volk Racing TE 37 เป็นMade in Japan นะครับ สเปคเบาพิเศษนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันซิว่านะครับรถAll New D-Max นะครับ 2.5 VGS นะครับที่มีอายุ 8 ปีกว่าๆนะครับ และก็มีการดูแลเครื่องยนต์เป็นอย่างดีนะครับ จะมีอัตราการสิ้นเปลืองที่เท่าไหร่ นะครับ วันนี้นะครับผมจะ ทำการทดสอบ 2 แบบนะครับ แบบแรกนะครับก็คือ ดูการสิ้นเปลืองที่หน้าจอ MID เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเท่านั้นเลยนะครับ ส่วนแบบที่2นะครับ ก็คือแบบแมนนวลนะครับ ก็คือ ผมเติมน้ำมันเข้าไปเต็มถังแล้ว ตอนนี้ผมเติมแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งไปจนถึงปั๊มเชลนะครับ ขอไปครับที่เอ่ยถึงนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เอ่ยแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ผมได้เติมน้ำมันเต็มถังที่ปั๊มเชลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นน้ำมัน V Power นะครับ วันนี้เป็นน้ำมัน V Power เพียวๆนะครับ ไม่มีส่วนผสมของ ที่ผมได้เติมเข้าไปอย่างพวกน้ำยาล้างหัวฉีดหรือว่าหัวเชื้อนะครับ เป็นน้ำมัน V Power Diesel B7 เพียวๆเลยนะครับ เต็มถังนะครับ แล้วผมก็จะวิ่งไปจนถึงปั๊มเชลอีกปั๊มหนึ่งนะครับ ระยะทางประมาณสัก 80 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเอา จำนวนน้ำมันนะครับ ที่เติมเข้าไป เมื่อวิ่งผ่านไปแล้ว 80 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ มาบวกลบคูณหารกันดูนะครับ แล้วดูซิว่านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันแบบแมนนวลนะครับ จะเป็นเท่าไหร่ จะเท่ากับหน้าจอ MID ไหมนะครับ เส้นทางในวันนี้นะครับ นี่จะเป็นเส้นทางแบบ ถนนดำนะครับ 100% เลยนะครับ ขออนุญาตแจ้งนะนิดนึงนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยน จริงๆก็คือเปลี่ยนกรองอากาศนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนทั้งหม้อกรองนะครับเรื่องนี้นานาทราบดีอยู่แล้วนะครับหม้อกรองอากาศผมได้มาเป็นของขวัญนะครับก็ทำการเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นกรองอากาศใหม่นะครับแล้วก็กรองน้ำมันดีเซลใหม่นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องใหม่ นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันซิว่านะครับ เขาจะมีผลไหมนะครับกับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ โอเคครับผม ก็มีอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ ขออภัยนานาด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสดนะครับไม่มีสคริปต์นะครับบางครั้งเนี่ยผมอาจจะพูดวกไปวนมาต้องขออภัยนานาด้วยนะครับ ตัวยางนะครับหมายถึงลมยางนะครับผมได้ลดลงมานะครับปกติผมจะวิ่งที่35 PSI ทั้ง4ล้อนะครับวันนี้ผมลดลงมาเหลือ33 PSI นะครับจาก35ลดมาเหลือ33 PSI ทั้ง4ล้อนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีวิ่งทางดินแดงเลยนะครับไม่มีวิ่งทางขรุขระเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากได้ความนุ่มนวลของการวิ่งรถเนี่ยมากขึ้น นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีผลต่ออัตราการสิ้นเปลืองปกติของเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมหรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม ก่อนที่เราจะวิ่งครับนะ เราต้องทำการรีเซ็ตค่าทั้งหมดเสียก่อนนะครับอ่ะผมขออนุญาตรีเซ็ตค่าทั้งหมดก่อนนะครับที่หน้าจอ MID นะครับค่าทริปนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน range รีเซ็ตไม่ได้นะครับนี่คือเขาตั้งมาเองนะครับ อ่ะต่อไปเป็น ความเร็วเฉลี่ย นะครับ ต่อไปเป็นเวลาในการเดินทาง เรียบร้อยครับนะอ่ะต่อไปนะฮะเราไปวิ่งกันเลยนะครับเดี๋ยวถึงปั๊มเชลปั๊มถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อครับผม โอเคครับนะตอนนี้ผมมาถึงจุดแวะพัก ระหว่างทางนะครับก่อนขึ้นเขาตะโกนะครับคือจุดนี้ นี่ เป็นจุดแวะพักใหม่นะครับ จะ อยู่ด้านล่างของ ทางขึ้นเขาตะโก นะครับหากมาทางสระแก้วแล้วจะไปทางบุรีรัมย์เขาจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับหากมาจากบุรีรัมย์แล้วจะไปสระแก้วเขาจะอยู่ขวามือนะครับลงมาแล้วก็ นานามองขวาไปเลยนะครับหากมาจากบุรีรัมย์นะครับหากมาจากสระแก้วก่อนจะขึ้นเขาตะโกนามองซ้ายไปเลยนะครับนี่จุดแวะพักใหม่ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผมจะแวะพักทานข้าวเช้าตรงนี้เป็นประจำนะครับแล้วก็ ในช่วงเย็นเนี่ยผมก็จะแวะพัก ตัวรถนิดนึงนะครับก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับ หรือว่าเดินทางต่อ นะครับ อ่ะ ในระหว่างที่ผมแวะพักนะครับ ผมจะดับเครื่องยนต์นะครับเนื่องจากอยู่ในระหว่างการทดสอบนะครับร้อนหน่อยนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับเพื่อนนานาทุกท่านนะครับอ่ะก่อนที่จะดับเครื่องยนต์นะครับพานานะมาดูอัตราการสิ้นเปลืองในระหว่างทางกันก่อนนะครับผมวิ่งมาแล้ว 53.7 กิโลเมตรนะครับอัตราการสิ้นเปลืองที่หน้าจอ MID จะอยู่ที่ 12.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้เป็น 12.7 นะครับ จะเห็นได้ว่าแค่เราเดินเบาเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยเนี่ยก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ในรอบเดินเบาทิ้งเอาไว้นะครับ อ่ะประมาณนี้ นี่ความเร็วเฉลี่ยของผมนะครับ รถเยอะจริงๆครับวันนี้นะครับแล้วก็มีบางช่วงนะครับที่ผมกระแทกคันเร่งเพื่อที่จะแซงนะครับ การใช้รถ ร่วมกันในทางเดียวกันนะครับ ถ้าขับรถช้านิดนึงเนี่ยอาจจะต้องหลบซ้ายหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่หลบก็ เราก็จำเป็นจะต้องกระแทกคันเร่งเพื่อที่จะแซงนะครับเพราะว่าความเร็วเราวิ่งในระดับนั้นไม่ได้นะครับความเร็วเมื่อสักครู่ที่ผมวิ่งมานะครับจะอยู่ที่ 80-100 กิโลเมตรนะครับประมาณนี้รถเยอะจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ นี่คือเวลา นะครับ นะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับดับเครื่องยนต์แล้วก็ทานข้าวแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อครับผม เรียบร้อยแล้วครับนะตอนนี้ผมได้ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราว่ากันไปต่อยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งมาได้ 97.1 กิโลเมตรแล้วนะครับนะ อย่างที่ผมแจ้งนะไปว่าผมจะเข้าปั๊มนะครับตอนประมาณสัก 80 กิโลเมตรนะครับผมได้เข้าไปแล้วนะครับแต่เผอิญว่า ปั๊มนะครับที่ผมเข้าประจำเนี่ยน้ำมันV-Power เนี่ยหมดถัง โอ้โหแล้วมาหมดวันที่ผมกำลังทดสอบ นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับนานาทุกท่านเดี๋ยวก็ขากลับแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววิ่งยาวๆไปนะครับวิ่งยาวๆไปเลยนะครับเดี๋ยวขากลับนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะเติมน้ำมันปั๊มนี้นะครับปั๊มที่ผมแจ้งนานาเอาไว้นะครับเดี๋ยว ถึงตอนนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองของหน้าจอ MID แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองของเรา คำนวณแบบแมนนวลเนี่ยนะครับหรือว่าคำนวณด้วยมือเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ระยะทางนะครับ 97.1 กิโลเมตร อัตราการสิ้นเปลืองที่หน้าจอ MID นะครับก็คือ 11.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่ ความเร็วเฉลี่ยนะครับ เวลานะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว ผมอยากจะถ่ายตอนที่วิ่งมากๆเลยนะครับนะแต่ว่ารถเยอะครับนะ รถเยอะจริงๆนะครับถ่ายไม่ได้เลยนะครับ จริงๆมันก็ถ่ายได้แหละแต่ว่า มันไม่ปลอดภัยนะครับผมก็เลยขออนุญาตแล้วกันนะครับนะทุกท่าน นะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าผมถ่ายได้ผมก็จะถ่ายนะครับแต่ถ้าถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกครั้งตอนขากลับ จากการทำงานของผมแล้วกันนะครับตอนนี้ผมเข้าไปเติมน้ำมันเต็มถังนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับนะผมได้เข้าไปเคลียร์งานที่ ไซต์งานแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ระยะทางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะวิ่งไปอีกไซต์หนึ่งนะครับตอนนี้ถึง ปั๊มที่ผมเติมปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเติมกัน นะครับว่า ระดับน้ำมันนะครับที่ลดลงระดับนี้นะครับจะเติมเข้าไปได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูอัตราการสิ้นเปลืองที่หน้าจอ MID นะครับก่อนที่จะเติมน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ ต่อไปนะครับนานาทุกท่านตอนนี้นะครับผมได้เติมน้ำมันเต็มถังครั้งที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตนะครับใช้ช่วงเวลาระหว่างนี้นะครับพักทานข้าว นะครับ อ่ะ ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผลลัพธ์แรกนะครับ ผมใช้ ระยะทางในการทดสอบนะครับก็คือ 159.1 กิโลเมตรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์แรกกันนะครับ ที่หน้าจอ MID นะครับจะแสดงอยู่ที่ 12.2 กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ อ่ะ นี่คือผลลัพธ์แรกนะครับอ่ะมาดูผลลัพธ์ที่2กันนะครับ หลังจากที่ผมเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ นี่นะครับเป็นจำนวน 15.8 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาหาผลลัพธ์ที่ 2 กันนะครับ นี่นะครับผมได้คำนวณไว้รอนาๆแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือเอาระยะทางนะครับหารด้วยจำนวนลิตรของน้ำมันนะครับ 159.1 กิโลเมตรหารด้วย 15.8 ลิตรนะครับ จะได้เท่ากับ 10.06 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่คืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมที่เป็นจริงนะครับ แต่ก็จะมีปัจจัยอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นการเติมน้ำมันนะครับ ขนาดยางนะครับ ลมยางอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าการใช้คันเร่งนะครับ ประมาณนี้ แต่โดยรวมแล้วนะครับจะไม่หนีไปจากนี้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมนะครับ หรือว่าเจ้า Isuzu All New D-Max 2.5 VGS ปี 2012 นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับนะทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ